ครับครับบอยโทรบอยจิมด้วย ครับครับ โทรบอกอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์เบอร์ทำไม
ประเสริฐสุพรม โอ้ยแล้วบ่เห็น
เพื่อนมัน
ไม่อยู่นี่
เพื่อนไม่
เกิน20ฮะ เกิน20บอกมันเกิด เกิน20ได้30
หาขี้เกียจลูกไส้นะครับไม่ได้บอกกันนะ
โอ้ยมันสวยแล้วเช้านี่
ไม่บ้านเจ็ดน้อง
แม่นครับเห็นท่านี่เลย
ไม่รู้มันเป็นหัวใจแบบไหนแกบอกแกว่าแกเจ็บหน้าอก
อ๋อ แล้วได้รักษาที่โรงพยาบาลไหมคะ
นี่โรคนี่ละค่ะเจ็บหน้าอก
หัวใจ ตายแต่มันขึ้นกับรถแต่มันขึ้น
2 วันที่แล้วเขาเป็นคนท้องโตแบบนี้อยู่แล้ว
แกว่า
มันทุเรศทุไล
ทดสอบสัญญาณ16
ถ่ายน้ำเย็นก็พอถ่ายแล้ว นั่งคุยพี่ครับ
ตายแล้วโคตรลำบาก
เอ้ยหมูก็ไปหมู
ไอ้ตัวมันอาบน้ำอยู่